เด็กที่ฉันต้องเลี้ยง เป็นลูกสาวของผู้หญิงที่ฉันเคยรัก ฉันชื่อหญิง ใครๆก็เรียกฉันว่าหญิงสุภางค์ ฉันทำงานแถวๆร้านดอกไม้แห่งหนึ่ง ร้านดอกไม้นี้เคยเป็นของแฟนเก่าฉัน แต่หลังจากที่เธอยกมรดกทั้งหมดที่เหลือให้กับฉัน รวมทั้งร้านดอกไม้นี้ด้วย ทำให้ฉันได้เป็นคนที่เข้ามาดูแลร้านนี้เอง และนอกจากนั้นหลังจากที่แฟนเก่าของฉันทิ้งฉันไป และเธอก็จากฉันไป เธอก็ได้ทิ้งอีกอย่างหนึ่งนอกจากร้านดอกไม้ และเงินก้อนใหญ่ที่เหลือเอาไว้ให้ฉัน สิ่งนั้นก็คือ เด็กสาวคนนี้ ลูกของเธอ ลูกของแฟนเก่าฉัน เด็กคนนี้ชื่อว่าขวัญตา ฉันเลี้ยงเธอมาหลายปี แต่ฉันเพิ่งจะกลับมาหาเธอเมื่อไม่นานนี้ เพราะว่าตลอดเวลาที่ฉันเลี้ยงเธอ ฉันแทบจะไม่มาเจอหน้าเธอสักเท่าไหร่ เพราะฉันย้ายไปทำงานที่อื่น แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับมาทำงานที่นี่ ฉันก็เลยได้พบเธอบ่อยขึ้น หลังจากที่แฟนเก่าฉัน ที่เป็นผู้หญิง ชื่อว่าเกวลิน ได้ประสบอุบัติเหตุบนเครื่องบิน ขณะเดินทางไปเกาหลี เธอเสียชีวิต เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เด็กคนนี้อายุได้แค่10 ขวบเท่านั้น จากนั้น เกวลินก็เขียนพินัยกรรมให้ฉันว่า ขอให้ฉันช่วยเลี้ยงลูกของเธอแทนได้ไหม เพราะสามีเธอไม่อยู่แล้ว เขาทิ้งไปก่อนลูกจะเกิดด้วยซ้ำ ช่วยไม่ได้จริงๆที่ฉันต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ตั้งแต่อายุ10 ขวบ แต่ตอนนั้นฉันแทบจะไม่เจอหน้าเด็กคนนี้เลยในแต่ละปี จนกระทั่งวันนี้ ขวัญตาลูกสาวของคนรักเก่าฉัน เธออายุครบ15 ปี ฉันกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งในร้านดอกไม้ของแฟนเก่า คนที่ฉันไม่อยากจะจำ เพราะเธอทำให้ฉันเจ็บ และเธอหักอกฉันยับเยิน ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเด็กคนนี้อีกด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงตัดสินใจที่จะดูแลเธอในฐานะแม่เลี้ยง ฉันเป็นแม่เลี้ยงของขวัญตา ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอเพราะว่าหน้าตาของเธอนั้น ช่างเหมือนกับเกวลินจริงๆ คนที่ฉันเคียดแค้นและเกลียดเข้าไส้ ฉันเกลียดเกวลินที่ทิ้งฉันไป เกลียดที่เธอมีลูกกับผู้ชายคนอื่น เกลียดที่เธอทำให้ฉันเจ็บปวดในอดีต และฉันไม่เคยลืมเรื่องนั้น และไม่เคยหายแค้นเธอเลย เกวลิน ฉันยังต้องเห็นเด็กคนนี้ลูกของเกวลินอยู่ที่นี่ แต่ว่าในตอนนี้ ฉันบอกใครไม่ได้ ถึงความรู้สึกของตัวเองเพราะว่า ฉันคือแม่ของขวัญตา แม่เลี้ยงที่ต้องเลี้ยงลูกของคนอื่น คนที่ทิ้งเด็กเอาไว้ให้ฉันดูแล และร้านดอกไม้แห่งนี้ที่ฉันได้เป็นเจ้าของต่อจากเธอด้วย
กลับมาแล้วเหรอคะคุณแม่ คุณแม่กลับมาแล้วเหนื่อยไหมคะ วันนี้คุณแม่กลับเย็นจังเลยนะคะ คุณแม่หญิง
ขวัญตาเธอพูดกับฉัน เธอเป็นเด็กเรียบร้อยและดูน่ารัก เท่าที่ฉันรู้ ฉันแทบจะไม่รู้จักอะไรกับเธอและไม่ใกล้ชิดกัน แต่ฉันต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ บ้านหลังนี้แล้วก็ร้านดอกไม้นี้ด้วย นับตั้งแต่นี้ไปเพราะว่าบริษัทที่ฉันทำงานเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์อยู่ ได้ย้ายมาตั้งที่นี่ ฉันก็เลยต้องมาอยู่กับขวัญตาในที่สุด และยายของขวัญตาที่เคยเลี้ยงเธอด้วย ตอนนี้ก็เสียไป ฉันก็เลยกลายเป็นผู้ใหญ่และผู้ปกครองเพียงคนเดียวของขวัญตา ฉันกลับมาแล้ว หนูกินอะไรหรือยังล่ะ จะให้ฉันพาออกไปกินข้าวข้างนอกไหมล่ะวันนี้ กลับเร็วนะ ที่โรงเรียนไม่มีการบ้านเยอะเหรอ ถึงได้รีบมาช่วยงานที่ร้านเลย ให้ลูกน้องคนอื่นขายดอกไม้แทนก็ได้ ไม่เห็นต้องรีบกลับจากโรงเรียนเร็วนัก
ขวัญตาไม่อยากอยู่ที่โรงเรียนนานค่ะแม่ ขวัญตาอยากกลับมาที่ร้านดอกไม้นี้ค่ะ อยากจะกลับมาช่วยแม่ขายดอกไม้นะคะ จะได้เป็นเงินค่าขนมให้ขวัญตาด้วยไงคะ ขวัญตาไม่อยากจะรบกวนคุณแม่ คุณแม่นะคะ
เธอเรียกฉันว่าคุณแม่หญิง มันดูห่างเหินเกินไปหรือเปล่า เธอเรียกฉันว่าแม่หญิงเฉยๆก็ได้นะ ยังไงฉันก็เป็นแม่ของเธอ เป็นคนที่ต้องเลี้ยงเธอและเลี้ยงเธอมา เธอรู้ใช่ไหมขวัญตา
ค่ะ แม่หญิง
ฉันรู้ว่าเราสองคนไม่ค่อยสนิทกันก่อนหน้านี้เลย ฉันมาหาเธอแค่ปีละครั้งสองครั้งเท่านั้น ในวันเกิดเธอ และในตามวันงานเทศกาลที่ฉันจะกลับมาที่นี่ แต่หลังจากที่ยายของเธอเสียไปอีกคน เธอไม่เหลือใครเลย และมีแต่ฉันเท่านั้น ตอนนี้ขวัญตาอยู่ม.3 อีกไม่นานเธอก็จะขึ้นม.4 แล้ว ฉันไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนหน้านี้ และฉันไม่เคยมีลูกของตัวเอง ฉันไม่รู้ว่าจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือเปล่า ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว และแม่เลี้ยงของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่โตขึ้นเป็นเด็กสาวแล้ว ยิ่งโต เธอก็ยิ่งเหมือนแม่จริงๆ ตอนที่ฉันเห็นหน้าเธอในร้านดอกไม้นี่ที่ไร บอกตามตรงว่าฉันรู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ ขวัญตาทำให้ฉันนึกถึง ผู้หญิงคนนั้น คนที่ทำให้ฉันเกลียดชัง และทำให้ฉันเจ็บ ทำให้ฉันเสียใจ แต่ฉันก็ต้องเป็นแม่เลี้ยงของเธอ ทำยังไงได้ล่ะ
ขวัญตาไม่อยากไปทานข้าวข้างนอกหรอกค่ะ ไม่ได้กินข้าวฝีมือของคุณยายเลยตั้งแต่คุณยายเสียไป และขวัญตาก็อยากจะกินอาหารที่บ้านมากกว่า ขวัญตาจะหัดทำอาหารกินเองแล้วกันนะคะ ขวัญตาไม่ชอบไปกินอาหารข้างนอกบ้านนะคะ
ทำไมล่ะขวัญตา ฉันทำอาหารไม่เก่งหรอกนะ ฉันบอกไว้ก่อน แม่น่ะ จะพาหนูไปกินที่ร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้ ที่แม่รู้จักก็แล้วกัน เย็นนี้ก็เอาอย่างนี้ไปก่อนนะ
หนูไม่อยากจะรบกวนคุณแม่หญิงนะคะ คุณแม่หญิงออกไปทานคนเดียวหรือว่าไปทานกับเพื่อนคนอื่นก่อนเถอะนะคะ ขวัญตาไม่ค่อยหิวนะคะ
ไม่ได้นะขวัญตา ยังไงก็ต้องไปกินกับแม่ แม่ไม่ได้ไปกับเพื่อนคนไหนวันนี้หรอก แม่ขอโทษที่ยุ่งๆกับงานแล้วก็ไม่ได้กลับมาทานข้าวด้วยบ่อยนัก แต่จากนี้ไปเราสองคนต้องอยู่ด้วยกันแล้วนะ ไม่มีคนอื่น วันนี้แม่ทำงานเหนื่อยมาก คงจะทำอาหารให้หนูกินไม่ได้ เอาเป็นวันอื่นแม่จะทำให้กินก็แล้วกัน แต่วันนี้ออกไปทานอาหารกับแม่ก่อนได้ไหม
ก็ได้ค่ะ คุณแม่
ฉันบอกให้เธอเลิกเรียกฉันว่าคุณแม่ แต่เธอก็ยังเรียกอยู่ ฉันหวังว่าเราสองคนจะสนิทกันและเข้ากันได้ในสักวันนะ ตอนที่ฉันกำลังออกไปกินข้าวกับขวัญตา ฉันก็นึกถึงอดีตที่ผ่านมา ทำไมฉันถึงต้องมาเลี้ยงเด็กคนนี้ ทั้งที่ไม่ใช่ลูกของฉันและไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่ใช่ญาติฉันเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่หลานฉันด้วย แต่ฉันก็ต้องเลี้ยง ฉันไม่น่าจะเลี้ยงเธอ บางทีฉันก็คิดแบบนั้นว่า ฉันไม่น่าเป็นแม่คนได้เลย ฉันไม่น่ามาเป็นแม่ของเธอ แทนผู้หญิงคนนั้น คนที่ฉันเกลียดจริงๆ ในอดีตเมื่อ 15 ปีก่อน ตอนที่ฉันอยู่มหาลัยปีหนึ่ง ตอนนั้น แฟนฉัน ที่เธอบอกว่าเธอชอบผู้หญิงมาตลอด อยู่ดีๆ เธอก็เข้ามาหาฉันที่ห้อง ในหอพักที่เราอยู่ด้วยกันข้างมหาวิทยาลัย หรือตอนนั้น เธอก็บอกบางอย่างที่ทำให้ฉันเสียใจมาก และทำให้ฉันช็อกมาก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คนอย่างเธอ ที่บอกว่าไม่เคยชอบผู้ชาย และไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายเลยสักคน จะบอกเรื่องนี้กับฉันได้ เกวลินเป็นรุ่นพี่ของฉัน เธอเรียนจบไปก่อนหลายปี และเธอก็เข้าทำงานแล้ว ขณะที่ฉันยังเรียนอยู่ในตอนนี้ ฉันอายุแค่ 19 และรับเรื่องนี้ไม่ได้เลย ฟังพี่ก่อนนะหญิง พี่โกหกหญิงไม่ได้ เพราะว่าพี่ท้องอ่ะ หญิงเข้าใจพี่หน่อยสิ มันเป็นอุบัติเหตุพี่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนั้นนะ
พี่ไม่ต้องพูดอะไรกับหญิงเลย พี่จะพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ พี่เห็นแก่ตัวมากเลยนะที่พี่พูดแบบนี้กับหญิงอ่ะ ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่ชอบผู้ชายไง แล้วเราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ และทำไมพี่เกลถึงไปมีคนอื่นนอกใจหญิงล่ะ ถ้างั้นเราก็เลิกกันเถอะค่ะ หญิงบอกแล้วว่าหญิงคบกับพี่ต่อไม่ได้จริงๆ ในเมื่อพี่ไปท้องกับคนอื่น พี่ไปนอนกับคนอื่นมาโดยที่ไม่บอกหญิง ถ้าพี่เป็นผู้หญิง พี่ไปนอนกับผู้ชายคนอื่นทั้งที่พี่มีหญิงอยู่แล้วอะ มันหมายความว่ายังไงคะ จะให้หญิงรับอะไรได้ หญิงไม่สนใจแล้ว เราเลิกกัน จบกันแค่นี้เถอะ
พี่อยากจะคุยกับหญิงนะ หญิงใจเย็นก่อนได้ไหม
ไม่ค่ะพี่เกล หญิงไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ พี่ท้องนะคะตอนเนี้ย
พี่คิดว่าพี่จะเอาเด็กคนนี้ออกน่ะ พี่ขอโทษ อย่าทิ้งพี่เลยได้ไหม พี่ไม่อยากจะเลิกกับหญิงจริงๆนะ พี่รักหญิงเพียงคนเดียวเท่านั้น หญิงก็รู้อะ
พี่เกลโกหกหญิง หญิงรับไม่ได้จริงๆที่พี่มีลูกกับคนอื่น ถ้าพี่เอาเด็กออก พี่ก็ชั่วมากเลยที่พี่ทำแบบนี้ไม่รับผิดชอบอะ
แต่พี่บอกหญิงแล้วไงว่าพี่ไม่ได้รักผู้ชายคนนั้นน่ะ มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่รู้นี่ว่าพี่จะท้องแบบนี้อ่ะ
หญิงไม่สนใจหญิงไม่อยากฟังอ่ะเลิกพูดถึงผู้ชายคนนั้นสักทีได้ไหม พี่นอกใจหญิงไปมีคนอื่น พี่ก็บอกมาตามตรงเถอะพี่ไม่ต้องมาโกหกอะไรหญิงอีกแล้วอ่ะขนาดเรื่องท้องพี่ยังโกหกหญิงมาได้จนตอนนี้เลยอ่ะ แล้วพี่ท้องตั้ง3 เดือนแล้วพี่จะเอาเด็กออกทันได้ยังไง ทำแบบนี้มันเกินไปอ่ะ ถ้าพี่เอาเด็กออกหญิงก็คงจะเกลียดพี่และไม่อยากเห็นหน้าพี่อีกแล้ว แต่มันก็ไม่สำคัญพี่จะทำไงกับเด็กก็เชิญไปเลยออกไปจากห้องหญิงเลย และอย่ากลับมาให้หญิงเห็นหน้าอีก เราเลิกกันพี่เกลอย่ามายุ่งกับหญิงอีกเข้าใจไหมออกไปออกไปเลย
ก็ได้ ถ้าหญิงไม่ให้โอกาสพี่แล้วพี่ก็จะไปนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ จากนั้น พี่เกวลินก็เก็บข้าวของและออกไปจากห้องที่ฉันไล่ ฉันไม่ยอมรับฟังอะไร ฉันเอาแต่ร้องไห้และฉันก็โกรธมากจริงๆ ที่ผู้หญิงที่ฉันรักมากทำกับฉันแบบนี้ เธอไปมีอะไรกับผู้ชายและเธอก็ท้องกับคนอื่น และฉันเป็นคนสุดท้ายที่ได้รู้เรื่องนี้ ฉันโกรธ และไม่ให้อภัยเธอไม่มีวันซะหรอก ไม่มีวันจริงๆ ไหนเธอบอกว่าเธอชอบผู้หญิงไง แล้วทำไมเธอถึงท้องล่ะ ฉันไม่อยากจะฟัง ฉันไม่อยากจะรับรู้เรื่องนั้น ฉันไม่อยากจะหาคำตอบหรือว่าเหตุผลใดๆอีกแล้ว ก็แค่ไล่เธอออกไปให้พ้นหน้า เพราะฉันเห็นหน้าเธอไม่ได้อีก แม้ว่าฉันจะเจ็บขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีที่ฉันเรียนจบ ฉันเปิดประตูเข้ามาในห้องแล้วก็เห็นเด็กอายุ4 ขวบคนหนึ่ง กระโดดโลดเต้นอยู่ในห้อง ตอนนี้ฉันได้งานที่ฉันทำเป็นครั้งแรกที่สำนักพิมพ์หนึ่ง ฉันทำงานเป็นบรรณาธิการและเป็นผู้ช่วย ของหัวหน้า แต่ว่า ข่าวดีของฉันมันพังลงตอนที่ฉันเห็นเด็กน่ารักคนนี้ที่อยู่ในห้องฉัน ฉันตกใจมากเมื่อฉันหันไปและฉันก็เห็นว่าเกวลิน แฟนเก่าของฉัน เธออยู่ที่นี่ด้วย เธอกลับมาที่นี่ทำไมอีก ฉันโกรธ และฉันก็เกลียดขี้หน้าเด็กคนนี้ ฉันรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นใคร ต้องเป็นลูกของเกวลินแน่ๆ เธอจะพาเด็กมาเยาะเย้ยฉันหาอะไรอีก เธอทำฉันเจ็บยังไม่พออีกหรือไง
นี่พี่เอาเด็กคนนี้มาที่นี่ทำไมคะ
พี่เกล ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากเจอพี่อีกอะ แล้วพี่เอาลูกมาที่ห้องฉันทำไมเนี่ย หญิง หญิงฟังพี่ก่อนได้ไหม คือแบบนี้นะพี่ต้องไปทำงานที่เกาหลีอะ พี่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศพี่จำเป็นจริงๆ เพราะว่างานครั้งนี้มันสำคัญกับพี่มาก หญิงก็รู้ว่าพี่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ และมีหนังสำคัญที่พี่ต้องไปทำ ถ้าพี่ไปทำงานเนี้ย พี่จะได้เงินหลายล้านเลย ที่จะมาเลี้ยงดูลูกและตัวพี่เอง
แล้วสามีพี่อยู่ไหนล่ะคะถึงเอาลูกมาทิ้งให้หนูแบบเนี้ย
พี่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน พ่อของเด็ก ไม่เคยมาหาลูกอีกเลย แต่พี่ก็ไม่ต้องการให้เขามายุ่งอะไรด้วย พี่เลี้ยงลูกตัวคนเดียวมาตลอด พี่ว่าหญิงก็รู้เรื่องนี้นะ เพื่อนพี่ก็คงบอกหญิงแล้วอะ
แต่หญิงไม่อยากจะฟังค่ะ พี่เอาเด็กมาทำไมที่นี่ หญิงบอกแล้วว่าหญิงไม่อยากเห็นหน้าพี่ไง
หญิงฟังพี่ก่อนนะ คือพี่จำเป็นต้องไปหลายเดือน แต่ช่วงนั้นพี่จะยุ่งมาก พี่ไม่มีเวลาจะเลี้ยงลูก แล้วพี่ก็ไม่มีญาติหรือว่าคนอื่นที่พร้อมจะดูแลลูกตอนเนี้ย เด็กคนนี้ชื่อว่าขวัญตานะ เธอไม่ดื้อหรอก เธอเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็ไม่งองแงเลย พี่แค่จะฝากลูกเอาไว้กับหญิง เท่านั้น แล้วพี่จะรีบกลับมาเมื่องานเสร็จ ได้ไหม พี่ขอร้อง พี่ฝากเด็กเอาไว้กับหญิงก่อนได้ไหม
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพี่เกล พี่เอาลูกกลับไปเลย กลับไปพร้อมตัวพี่ด้วย พี่ก็เอาลูกไปเกาหลีด้วยสิคะ พี่จะเอามาฝากหญิงไว้ทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ แม้แต่เพื่อนก็ไม่ได้เป็น เราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะคะ พี่เกล เอาเด็กออกไปจากห้องหญิงเดี๋ยวนี้
ไม่ พี่ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว ที่จะไว้ใจที่จะดูแลลูกพี่ได้ นอกจากผู้หญิงที่พี่รัก แค่เพียงคนเดียว
พี่ไม่ต้องมาพูดแบบนี้เลย
พี่ขอร้อง เรื่องเงินแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่จะโอนให้ทั้งหมด แต่ช่วยดูแล เด็กคนนี้แค่ไม่กี่เดือนได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่จะขอร้องแล้ว
หญิงไม่เชื่อพี่หรอกค่ะ เพราะพี่โกหกหญิงครั้งแล้วครั้งเล่าอ่ะ ก็เอาลูกไปฝากกับพ่อสิคะ โทรไปหาผู้ชายคนนั้นสิ
พี่ไม่มีเบอร์เขาหรอกนะ พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่เคยติดต่อเขาอีกเลย ตั้งแต่ที่รู้ว่าตัวเองท้องอ่ะ ขอร้องแหละนะ หญิง พี่ไม่มีใครแล้วจริงๆ ถ้าไม่อย่างนั้นเด็กคนนี้ต้องลำบากแน่ ถ้าต้องไปอยู่กับแม่ที่ต้องทำงานหนักมาก ที่เกาหลี แล้วพี่อาจจะต้องเอาเด็กไปฝากกับคนเกาหลี แล้วขวัญตาก็พูดภาษาเกาหลีไม่ได้ มันคงจะลำบาก พี่ไม่มีญาติคนไทยที่นั่นด้วย พี่จำเป็นต้องทำงาน พี่ขอร้องละหญิง ช่วยพี่ด้วยเถอะนะ
เท่าไหร่คะ พี่จะให้หญิงเท่าไหร่
พี่จะให้หญิงดูแลเด็กคนนี้ พี่จะให้เอาไว้ก่อน 2.5 ล้าน และถ้าพี่กลับมา พี่จะให้หญิงอีก พี่โอนเลยตอนนี้ก็ได้ พี่สัญญาว่าพี่จะรักษาสัญญา พี่จะกลับมาแน่ๆ แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น
2 ล้านเลยเหรอคะ
ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าเกวลินไปเอาเงินมาจากไหนมากมายขนาดนี้ เธอคงจะทำงานหนักมาก เธอเป็นผู้หญิงที่เก่ง ฉันรู้เรื่องนั้น แต่ว่าตอนนั้นฉันเองก็ลำบากเรื่องเงินอยู่ ฉันรู้สึกโกรธเธอ แต่ฉันก็สงสารเด็กด้วย ฉันคงปล่อยให้เด็กคนนี้ไปตลอนในเกาหลีไม่ได้ ในเมื่อเธอต้องมีแม่แบบเกวลิน ฉันไม่ไว้ใจว่าเกวลินจะเลี้ยงเด็กคนนี้รอดได้ ฉันรู้สึกขัดแย้งขึ้นมาระหว่างความโกรธเกลียดของฉัน กับศีลธรรมในใจฉัน ฉันรู้สึกเมตตาแต่ว่าฉันก็ไม่อยากเลี้ยงเด็ก แต่ก็แค่ไม่กี่เดือนกับเงินตั้ง2.5 ล้าน ในที่สุดเงินก็ชนะ ฉันตกลงที่จะรับเลี้ยงเด็กคนนี้ ตามข้อตกลงที่เกวลินบอกมาแล้วก็โอนเงินให้ฉัน ฉันหวังว่าเธอจะกลับมาในเวลาไม่นาน แต่ว่า หลังจากที่เธอไป มันไม่ใช่แค่ไม่กี่เดือน แต่เธอไปนานมาก เธอไปตั้งหลายปี ทำให้ฉันต้องเลี้ยงเด็กคนนี้แทนเธอ ฉันพยายามติดต่อญาติของเกวลินแฟนเก่า จนฉันได้พบกับคุณยายของเด็กคนนี้ขวัญตา ฉันก็เลยเอาเด็กคนนี้ไปฝากไว้กับคุณยายแล้วบอกว่าฉันเลี้ยงเธอต่อไม่ได้ เพราะตามสัญญาที่ให้เอาไว้ เงิน2.5 ล้าน ฉันรับเลี้ยงเด็กคนนี้แค่ 3-4 เดือนเท่านั้น แต่ว่าเกวลินไม่ยอมกลับมาจากเกาหลี เธอบอกว่างานมีปัญหาและต้องอยู่ที่นั่นหลายปี ฉันก็เลยเอาเด็กไปฝากไว้กับคุณยายที่แก่แล้ว นั่นก็คือแม่ของเกวลิน แต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีที่เด็กคนนี้โตขึ้นถึงอายุ 10 ขวบ ฉันก็ได้ข่าวว่าเกวลินเดินทางกลับมาไทย แต่กลับมาไทยได้ไม่นานก็ต้องไปที่เกาหลีอีก เพราะว่าโปรเจกต์หนังกำลังจะออกฉาย และเธอต้องไปรอบปฐมทัศน์เปิดตัวภาพยนตร์ด้วย ฉันโกรธมากเรื่องนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันอีกแล้ว เพราะฉันได้สลัดเด็กคนนี้ออกไปจากชีวิตฉันแล้ว แต่ก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าไฟลต์เครื่องบินที่บินไปเกาหลีครั้งนั้น มันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น มีพายุใหญ่และทำให้เกวลินต้องเสียชีวิต และหลังจากนั้น พินัยกรรมของเธอที่เขียนเอาไว้ก่อนตายก็ถูกส่งมาที่ฉัน ผ่านคุณยายของขวัญตา และแม่ของเกวลินก็บอกว่า ขอร้องให้ฉันช่วยรับเลี้ยงเด็กคนนี้ ด้วยเงินจำนวนหลายสิบล้านที่เธอทิ้งเอาไว้ และร้านดอกไม้นี้ ฉันก็เลยต้องรับเลี้ยงขวัญตาในวัย10 ขวบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่เป็นเพราะว่าฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเด็กคนนี้และฉันยังโกรธที่เกวลินทิ้งไป และโกรธที่เกวลินตายจากไปเร็วนัก ฉันโกรธและเกลียดเธอมาก ฉันก็เลยเอาเด็กคนนี้ฝากเลี้ยงไว้กับแม่ของเกวลินหรือว่าคุณยายของขวัญตานั่นเอง โดยที่ฉันทำตัวเป็นแม่เลี้ยง เพียงแค่ในนามเท่านั้น และฉันก็ตกลงรับเด็กคนนี้เป็นลูกบุญธรรมของฉันตามกฎหมาย และตามพินัยกรรมที่ได้รับมรดกจากผู้หญิงที่ไม่ใช่ญาติฉันเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ทำไมฉันถึงทำแบบนี้ จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไป ฉันได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง และฉันก็ได้พบกับขวัญตาในวัย15 ปี เด็กที่ฉันเห็นหน้าเธอทีไร ก็นึกถึงผู้หญิงคนนั้นทุกที และไฟโกรธในอกฉันมันก็ยังไม่ดับมอดไป
คุณแม่คะ คุณแม่มาหาหนูแล้วเหรอคะ คุณแม่หญิง วันนี้จะออกไปทานข้าวด้วยกันข้างนอกอีกหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องหรอก วันเนี้ยแม่จะทำอาหารให้เธอกิน แม่ซื้อของมาแล้ว แต่ว่าแม่ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง หวังว่าหนูจะกินฝีมือแม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ หนูจะลองกินฝีมือคุณแม่ดูนะคะ หนูเองไม่ชอบออกไปกินอาหารข้างนอกค่ะ อยากจะกินอาหารในบ้านด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ หนูไม่เคยมีแม่ที่นั่งกินข้าวกับหนูมาตั้งนานแล้วนี่คะ
ฉันมองหน้าเด็กผู้หญิงที่ฉันควรจะเกลียดชังเธออย่างที่สุด แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าฉันต้องกลายมาเป็นแม่เลี้ยงของเธอด้วย และรอยยิ้มของเธอมันก็ช่างเหมือนกับเกวลินจริงๆ
Yeah.